ก็จะได้มาเรียนรู้กันวิธีการระงับเหตุหรือวิธีการเข้าไปเผชิญเหตุ เราจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงให้ตัวของผู้ปฏิบัติปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวของผู้ที่ถูกควบคุมเนี่ยไม่ได้รับอันตรายนะครับ ถ้าเป็นไปได้
สาธิตวิธีการใช้ก่อนนะครับให้เรายืดยาวได้ไม้ง่ามจาก 1 เมตร สามารถยืดได้ 2 เมตรกว่าปลอดภัยไหมครับระยะห่างได้ไม่ปลอดภัย เราก็ยืดไม้ง่ามให้มันยาว ที่สุดของมันนะครับ เขาแค่นะไม่เขาลองแล้วถอยหลังไป ถอยไปได้ไหมออกข้างได้ไหมเห็นไหมครับเนี่ยอยู่แล้ว อันนี้คือเอาเบื้องต้นก่อน ไม้ง่ามที่เข้าปุ๊บเนี่ยอยู่แล้วครับแล้วผู้ปฏิบัติสามารถบิดไม้ง่ามได้จากนี้ครับถึงครับนี่มีโล่เลยโล่จะเข้าไปกด โล่จะเข้าไปเป็นปลดอาวุธอันนี้คือวิธีที่หนึ่งส่วนที่ที่แล้วนะครับพยายามกระจายกันพยายามอย่าติดกันดึงกันออกแล้วก็ยื้อไว้อย่าให้เขาทรงตัวได้เป็นไปได้พี่ก็ดันไปข้างหน้าให้เขาล้มพี่ก็ดึงมาข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมจะช่วย save แต่อย่าดึงเพื่อนแรงนะ เราก็ล็อกได้ก็ ล้มได้ก็ล้มก็ได้ครับจะได้ไม่เจ็บอ่ะโอเค เริ่ม พร้อมไม้ง่ามพร้อมใช่ไหมง่ามพร้อม เดินเข้าหาเลยครับมาพร้อมกันหน้ากระดานอย่าหลบนะมีจังหวะเข้าชาร์จตัวเลย คนข้างสู้คนข้างสู้สู้ ดันลงดึงขาเอาลงไม่ได้เอาลงไม่ได้ ระวังเจ็บเลยนะ สมมติล้มสมมติล้มเดี๋ยวเจ็บเลย
ของแท้แท้วะว่าของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสน